สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานนะคะ คนที่อยู่ใกล้ๆเพื่อนๆกันดีกว่านะคะสำหรับเพื่อนร่วมงานของเรานะคะเขาคิดกับเราแบบไหนนะคะเขาคิดกับเรายังไงนะคะ เพื่อนร่วมงานนะคะเขาคิดกับเรายังไงนะคะ1 2 3นะคะ เราไปที่หนึ่งกันก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เพื่อนๆได้อะไรโอ้โห Empress มาเลยนะคะ และก็6ถ้วยนะคะ แล้วก็5ไม้นะคะ Empress นะคะ6ถ้วยแล้วก็5ไม้นะคะ เอาล่ะเขาคิดกับเพื่อน ชาวกองหนึ่งว่ายังไงนะคะ อย่างแรกเลยเขา มีความรู้สึกนะคะว่าชาวกองหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ เพียบพร้อมนะคะ เป็นเหมือนคนที่คอยช่วยเหลือเขาได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องที่เขาขอความช่วยเหลือ เรื่องที่ไม่ได้ขอความช่วยเหลือนะคะ เพื่อนๆก็ยังมีพลังงานแห่งการดูแลนะคะ ปกป้องนะคะ แล้วก็มีพลังงานที่แบบพร้อมจะไฟนะคะ เพื่ออะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เช่นเพื่อ ผลประโยชน์ของกลุ่มเราเพื่องานที่มันดีขึ้นเนี่ยนะคะ พร้อมที่จะต่อสู้นะคะ แล้วก็ไม่เกรงกลัวนะคะกับสิ่งใดด้วยนะคะ พลังงานดีมากเลยนะคะ ที่เพื่อนร่วมงานนะคะ คิดกับชาวกองหนึ่งแบบนี้นะคะ เขาเหมือนคุณเป็นคนที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ จะต้องมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ และเหมือนกับคุณเนี่ยปกป้องเขาได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรนะคะ แค่ไปบอกคุณนะคะ คุณจะแบบ เหมือนกับว่าแค่ไปบอกนะ ไม่ได้ขอความช่วยเหลือนะ คุณก็สามารถที่จะช่วยเขาได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต่อสู้นะคะ เรื่องความอ่อนโยนนะคะ คุณมีครบจริง ๆ นะคะสำหรับชาวกองหนึ่งนะเขามองคุณแบบนั้นเลยนะคะ เพื่อนร่วมงานคุณเนี่ย โอ้ดีงามนะคะ เราไปกองสองกันดีกว่านะคะสองดาบนะคะ เด็กเหรียญนะคะ แล้วก็แปดไม้นะคะ เขามองคุณแบบนี้นะคะ เพื่อนร่วมงานของชาวกองสองนะคะ เขาอาจจะมองคุณในลักษณะที่มีความมั่นคงนะคะ ทางด้านจิตใจค่อนข้างสูงนะคะ มีความนิ่งนะคะ นิ่งสยบทุกการเคลื่อนไหวนะคะ คุณอาจจะ เป็นคนนิ่งๆ มีพลังงานนิ่งๆอยู่นะคะ แล้วก็เวลาที่ เขามีปัญหานะคะ หรือว่าเลือกอะไรไม่ได้เนี่ยนะคะ เขาจะมาหาคุณนะคะว่า ฉันควรจะไปทางซ้ายหรือว่าฉันควรจะไปทางขวาดี ฉันควรจะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้นะคะ เพราะคุณดูเป็นคนที่สุขุมนะคะ แล้วก็มีพลังงานที่ ที่มันนุ่มลึกนะคะ และมั่นคงอยู่ในตัวเองมากๆนะคะ โดยเฉพาะใครหลายๆคนนะเขามองคุณเป็นแม่แบบเนาะ เป็นแบบอย่างนะคะ ว่าถ้าเกิดเจอสถานการณ์ที่มันรวนเรนะคะ เจอสถานการณ์แห่งการเปลี่ยนแปลง เจอสถานการณ์ที่แบบไม่คาดคิดเนี่ยนะคะ คุณจะเป็นพลังงานที่นิ่งๆนะคะ คิดทบทวนไตร่ตรองนะคะ แล้วก็ใช้ประสบการณ์ในชีวิตนะคะ เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างได้นะคะ มีพลังงานที่สุขุมนุ่มลึกอะนะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนนะคะ กับอะไรหลายๆอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้มันผ่านปัญหาหรืออุปสรรคนั้นไปนะคะ แล้วก็มีการเจริญเติบโตในแต่ละวันด้วยนะคะ วันนี้เขาเจอคุณแบบนี้นะคะ อีกวันหนึ่งเขาเจอคุณเหมือนกับว่าคุณเก่งขึ้นในแต่ละวันเลยนะคะ เขามองคุณแบบนั้นเลยนะคะ ก็เป็นพลังงานที่ดีมากนะคะ ไปกล้อง3กันดีกว่านะคะ อัศวินดาบนะคะ 7ดาบนะคะ แล้วก็8ดาบนะคะพลังงานสำหรับชาวกอง3นะคะ เพื่อนร่วมงานมองคุณเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าดุดันนะคะ ไม่เกรงใจใครนะคะ แล้วก็มีความเฉลียวฉลาดแบบเชิงลึกนะ เขามองคุณแบบนั้นน่ะนะคะ คือถ้าไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถานะคะ ประมาณนี้เลยนะ เขามองคุณแบบนั้นนะคะ ว่าคุณเนี่ยมีหลายอย่างที่อยู่ในตัวมากๆนะคะ บางครั้งเขาเข้าไม่ถึงนะ และเขาก็ไม่คิดว่ากลยุทธ์แต่ละอย่างที่ออกมาจากคุณเนี่ย เฮ้ย คุณคิดได้ยังไงอะนะคะ คือไปสายขาวไม่ได้อะไปสายดำกันดีกว่าอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไปแบบนี้ไม่ได้นะเราไปแบบลับๆกันดีกว่า ประมาณนั้นนะคะ คุณมีเทคนิคในการตัดสินใจหรือว่าในการแก้ไขปัญหาที่แบบเป็นสาย dark อะสาย dark ตัวแม่ตัวพ่อเลยนะคะ คือถ้าเกิดบู๊นี่บู๊แหลกลานเลยนะ ถ้าเกิดบู๊แล้วมันไม่ได้นะคะ คุณก็จะเลือกอีกทางหนึ่งนะ อาจจะเป็นทางลัดนะคะ ซึ่งเทคนิคมันแผ่วพราวมากๆอะชาวกองสามนะคะ คุณมีเทคนิคเยอะมากนะคะ ในการแก้ไขปัญหานะ ในการใช้ชีวิตในที่ทำงานนะคะ คุณมักจะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่คุณจะไม่ค่อยบอกใครนะ นอกจากเขาจะมาถามคุณหรือว่าสนิทกันจริงๆนะคะ คุณถึงจะบอกเคล็ดลับนะ ในการมีชีวิตรอดในองค์กรในออฟฟิศอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ เก๋ไก๋มากๆนะคะ และบางครั้งนะคะ คุณก็มีความรู้สึกว่า เทคนิคทั้งหลายในการเอาตัวรอดเนี่ยนะคะ ฉันได้มาเนี่ยแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายนะคะ ก็ถ้าไม่สนิทจริงจะไม่บอกนะ และการเอาตัวรอดของคุณในแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ มันออกมาจากสัญชาตญาณภายในของคุณนะคะ มันอธิบายได้ไม่หมดจริง ๆ นะคลิปเดียวนะคะ คือมัน dark มากๆอะนะคะ คุณมีหลายเทคนิคมาก ๆ ที่ใครหลาย ๆ คนแบบ เฮ้ย ว้าว คาดไม่ถึงอะนะคะสำหรับชาวกองสามนะคะ วันนี้แม่หมอไปก่อนนะ สวัสดีนะคะฝากกดติดตาม กดไลค์ กด